สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ ตามหานะครับ รถปาเจโร่นะครับผมสีขาว ซึ่งเราได้ติดตั้งJVT GPS ของเราไว้นะครับ ดูลองว่าจะหาเจอไหมนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผมรอส่งข้อความมานะครับ ประมาณ สัก3ครั้ง นะครับ3ครั้ง วางสายแล้วครับ ตัดสายแล้วนะครับผม รอดูข้อความที่ส่งเข้ามานะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้วครับผมเห็นไหมครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวมาแล้วครับ เร็วมากเลยครับผม การประมวลผลนะครับ เช็คดูข้อความนะครับมาแล้วครับ ส่งมาเป็นลิงก์Google Map นะครับ แล้วก็เข้าไปดูกดเข้าไปดู กดคำว่าลิงก์นะฮะแล้วตกลง นะครับ กดคำว่าตกลง อย่างนี้เลยครับ มาแล้วครับผม ปึ๊บ นี่ครับ จุดสีแดงคือตำแหน่งรถของเราอยู่นะฮะ จุดสีแดงคือตำแหน่งรถของเราอยู่นะครับ เราจะเช็คดูนะฮะ เราจะดูก่อนว่า จะเช็คดูเอ๊ะรอบข้างรถของเราจอดอยู่นั้นเป็นภาพเรียลไทม์นะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างๆบ้าง มีสถานที่ใดมีตึกราบ้านช่องอะไรบ้างที่อยู่ข้างๆนะฮะ เราจะเช็คดูนะครับผม ปึ๊บดูตรงนี้ครับ นะฮะ นะครับว่าสถานที่ไหนนะครับที่อยู่ใกล้ๆรถที่จอดอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ มีตึกลักษณะอย่างนี้นะฮะ บริเวณที่รถเราจอดอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ มี ที่ไหนบ้างนะครับผมเป็นร้านป้ายครับผม นี่ครับเราจะไปตามคันนี้นะครับรถปาเจโร่สีขาวนี่แหละครับ นะฮะ บริเวณนี้ครับ นะครับผม ทีนี้เราจะค้นหาตำแหน่งนะฮะ ครับผม ใกล้ๆกับสวนจำหลัดสีนะครับ ใกล้ๆกับสวนจำหลัดสีนะฮะ นี่คือตำแหน่งที่เราอยู่นะครับผม เดี๋ยวลอง ตามเลยครับว่าจะเจอหรือเปล่าเห็นไหมฮะ อันนี้จะ ระบุเส้นทางเห็นไหมครับเส้นสีน้ำเงิน สีฟ้าที่เราอยู่สีแดงคือตำแหน่งที่รถเราอยู่นะครับ นะครับ จะค้นหาแบบ เหมือนกับเราค้นหา GPS นำทางก็ได้ครับนี่ครับลูกศรจะพาเราไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ รู้ตำแหน่งรถแล้วครับ เนี่ยครับมันจะพาเราวิ่งไปเรื่อยๆลูกศรนะครับ จุดถึงจุดตำแหน่งสีแดงเดี๋ยวลองดูครับว่าจะเจอรถหรือเปล่านะครับผม อ่ะเราจะ ตามกันเลยนะครับ ด้วย จักรยานยนต์คันนี้นะครับผมมาลองดูนะฮะ สังเกตว่าลูกศรนะครับมันจะ วิ่งไปเรื่อยๆครับ มันจะมืดนิดหนึ่งนะเห็นไหมฮะ ลูกศรมันจะวิ่งไปเรื่อยๆไปหาตำแหน่งรถเราอยู่ นะครับ ใกล้จะมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ เห็นไหมครับลูกศรสีน้ำเงินเห็นไหมฮะจะวิ่งไปหาจุดสีแดงคือเราใกล้จะถึงจุดรถที่เราอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ลูกศรสีน้ำเงินครับมาถึงจุดสีแดงตำแหน่งที่รถเราอยู่ พอดีเลยครับนี่ก็คือคันนี้นี่เอง เห็นไหมครับผม คันนี้นี่เองนะฮะ ปาเจโร่สีขาวนะครับอยู่ตรงตำแหน่งไหน ร้านป้ายเห็นไหมครับผม ร้านป้ายนี่ครับ นี่นะครับผมเห็นไหมฮะ ถึงพอดีเลย นะครับเห็นไหมฮะ ใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับป้องกันรถจากราคาเป็นล้านนะครับ พัน ดีครับผม เรามาดูข้างในนะครับ มาดูข้างในในรถยนต์กันเลยครับ เอาไว้ตรงไหนนะครับ ปึ๊บ นี่ตรงนี้เลย จริงๆแล้วนี่ต้องซ่อนไว้ให้ดีๆครับ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ภายในรถยนต์นะครับ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ผม สาธิตให้ดูนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับนี่ผมเอาไว้ในนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่มีแบตเตอรี่นะครับ นี่ ไว้ในนี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับผม สินค้าคุณภาพครับรับประกันให้ด้วย1 ปีนะครับ ใช้ไม่ได้เหมือนในวิดีโอนะฮะ ยินดีซื้อคืนในราคาเดิมนะครับผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับรับประกันคุณภาพสินค้านะครับเชิญทักเข้ามาได้นะฮะ